วันนี้พามาดูบรรยากาศของงาน China Beauty Expo ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด กันค่ะ จัดขึ้นที่เซี่ยงไฮ้ใครที่จะมาเดินงาน Expo ของที่จีนเนี่ย อย่าลืมเตรียมรองเท้าแล้วก็เตรียมร่างกายให้พร้อมนะ เพราะว่ามันใหญ่มากๆเลยทุกคน เหมียวคาดว่าน่าจะใหญ่กว่าไทยประมาณ ห้า เท่า ซึ่งครั้งนี้เหมียวกับเพื่อนอีกคนนึงนะคะ ก็ได้ถูกไปเป็นล่ามในงานนี้ด้วยนะ ลูกค้าที่ติดต่อเรามาในงานนี้เขาก็อยากดูผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ อยากดูแพคเกจจิ้งใหม่ๆ เพื่อเอามาปรับปรุงในผลิตภัณฑ์ของตัวเอง และบอกได้เลยว่าคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆ เพราะว่าเราได้เห็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นอยู่มากมายเลยของที่จีน ไม่ว่าจะเป็นคนจีนเองฝรั่งเอง หรือว่าคนไทยเองก็มาดูกันเยอะเลยทีเดียว ตัวนี้ที่เหมียวชอบมากๆเลยมันเป็นแชมพูทุกคนแล้วก็มีกลิ่นที่หอมมากๆ ซึ่งระหว่างที่เราเดินไปเดินมาในงานเนี่ย เราก็แอบไปเหลือบดูเจอบูธของคนไทยค่ะ ใหญ่โตมากๆ ซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีจากคนจีน หรือว่าคนต่างชาติด้วยกันเอง ไว้ อี พี หน้าเหมียวจะมาเล่าต่อนะคะ ว่ามันมี